ครับไปยื่นคำร้อง ไว้น่าจะ ประมาณสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้นายจ้างเปลี่ยนใจเรียกกลับเข้าทำงาน นะฮะเปลี่ยนใจเรียกกลับเข้าทำงานทั้งที่ตอนแรกเนี่ย ข่มขู่ทุกอย่างเลยนะครับว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่ต้องไปฟ้องเอาไม่จ่ายไม่ให้ไล่ออก แต่พอตอนนี้ลูกจ้างไปเขียนคำร้องพอนายจ้างรู้ว่ามีคำร้องเจ้าหน้าที่รัฐโทรคุยบอกว่าเนี่ยลูกจ้างมาเขียนคำร้องแล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเข้ามาให้ข้อเท็จจริงกับเจ้าหน้าที่รัฐ นายจ้างก็เลยเปลี่ยนใจ ข้อความมาเรียกลูกจ้างกลับเข้าทำงาน เห็นไหมครับพอเราใช้สิทธิตามที่กฎหมายกำหนดแล้วนั้นเนี่ย มันก็จะมีผลดีกับเราในหลายเรื่องกรณีนี้ลูกจ้างถามมาว่า จะกลับเข้าไปทำงานดีไหมเพราะว่ากลับไปเขาจะกลั่นแกล้งหรือเปล่า เพราะตอนแรกยังไงเขาก็ไม่ให้ทำงานอ้อนวอนขอร้องอยากทำงานกับเขาเขาก็ไม่ให้ทำ พอลูกจ้างไปยื่นคำร้อง ทำใจเตรียมใจไว้แล้วยังไงก็ตกงานแน่ๆเพราะว่าเขาไม่ให้ทำงานเขาบอกเลิกจ้าง พอลูกจ้างไปยื่นคำร้องไปใช้สิทธิ์ตามที่กฎหมายกำหนด พอนายจ้างรู้สารติดต่อมาแจ้งถึงลูกจ้างชื่อนี้ชื่อนี้ ให้เข้าไปทำงานตั้งแต่วันนี้วันนี้ เห็นไหม ลูกจ้างก็ถามว่า จะกลับเข้าไปทำงานดีไหมลูกจ้างต้องถามตัวเองครับว่าถ้ากลับเข้าไปแล้วคิดว่าจะอยู่รอดปลอดภัยไหมเขาจะกลั่นแกล้งเราหรือเปล่า หรือเขาจะปล่อยเฉยให้เราทำงานตามปกติไป อันนี้ต้องไปลุ้นเอาเองนะแต่ถ้าไม่อยากกลับเข้าไปก็ให้ยืนยันเจตนาตามที่เรายื่นคำร้องกับเจ้าหน้าที่รัฐไว้ แต่ไม่ได้หมายความว่าลูกจ้างจะได้ตามสิทธิ์ที่ผมบอก เพราะสุดท้ายขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงสิ่งที่นายจ้างจะเอามาโต้แย้ง ว่านายจ้างมิได้เลิกจ้างเป็นเพียงความเข้าใจผิดคิดไปเองของลูกจ้าง เท่านั้น ก็ต้องดูว่าภาครัฐจะเชื่อใคร เชื่อลูกจ้างที่ไปบอกหน้าแรกเริ่มตามหลักฐาน ตามหลักฐานข้อความแชทไลน์ที่นายจ้างบอกประโยคว่าไม่ให้มาทำงานยังไงก็ปลดออก กับ หลักฐานใหม่ที่นายจ้างจะเอาไปแสดงว่าเนี่ยฉันเรียกลูกจ้างกลับเข้ามาแล้วแต่ลูกจ้างไม่มาเองเท่ากับว่าลูกจ้างขาดงานเกินสามวัน ฉันเลิกจ้างโดยฉันไม่ต้องจ่ายอะไร กรณีนี้ต้องมารุ้นกันครับว่าระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างภาครัฐจะยืนอยู่ฝั่งไหนหลักฐานและเหตุผลของใครจะดีกว่ากัน นะแต่ก็ให้กำลังใจลูกจ้าง